สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกับแดนแดกอีกแล้วนะครับ แต่จะมาเรื่องที่แปลกกันนิดนึงก็คือ วันนี้ผมมาที่ร้าน Villa de Bear ครับ แล้วก็ เพิ่งรู้ว่าร้านเนี่ย ปิดปรับปรุงมาตั้งแต่โควิดแล้วครับผม ไม่ได้เปิดอีกเลย ลองมาที่ร้าน หมึกย่างตรงข้างหน้าร้านนะฮะ ก็สอบถามก็ได้ข้อมูลมาว่าตัวร้านเนี่ยปิดเพราะว่าตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับ แล้วก็ จนถึงตอนนี้ก็ยังเปิดไม่ได้เลย ตอนนี้ทางร้านเขาก็เลยเปิดร้านหมึกย่างแม่หอมเนี่ยนะครับ เพื่อ เอาไว้ดูแลพนักงานนะครับ แล้วก็ตัวร้านเนี่ยเท่าที่รู้มาเนี่ยจะมีอยู่2จุดก็คือจุดหนึ่งนะครับ อยู่ที่หน้าร้าน Villa de Bear เนี่ยแหละ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะอยู่ตรงปากซอยราชพฤกษ์5เนี่ยนะครับ ก็คือถ้ามาจากทางเพชรเกษมนะฮะ เข้ามาเส้นราชพฤกษ์สักไม่ไกลนะครับ ก็จะอยู่ทางซ้ายมือเลยนะครับ จะเป็นตัวรถขายนะครับ ร้านหมึกย่างแม่หอมอยู่ตรงหน้าเซเว่นนี่นะครับ แล้วก็ดูนะครับ มีที่จอดรถมากมายนะครับ สามารถมาจอดได้ง่ายทั้ง2ที่เลย เพราะว่าตรงที่ หน้าร้าน Villa de Bear ก็จอดได้สบายเหมือนกัน ถ้ามาซื้อปลาหมึกนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านปลาหมึกกันนะครับ ก็ที่ตัวรถขายนะครับ ก็ดูจะทำป้ายค่อนข้างชัดเจนนะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับ เขาขายอะไรกันบ้าง ก็จะเป็นหมึกย่างนะครับ ไม้ใหญ่พอสมควรนะครับ อ๋อมีเท่าที่เห็นนะฮะ มีเป็นพวกหนวด เป็นหมึกสายนะครับ มีคางหมึก แล้วก็มีหมึกเป็นตัวนะครับ มีตัวเล็ก อ๋อมีปากปลาหมึก แล้วก็มีไข่ครับผม แต่ยังไงเดี๋ยววันนี้มาแล้วลองกันสักหน่อย นะครับ เดี๋ยวเอา หนวดปลาหมึกนะครับ เอาหมึกสาย แล้วก็เอา ปลาหมึกสักตัวหนึ่ง แล้วก็ของชอบครับ ขาดไม่ได้ เอาไข่ด้วยอีกไม้นะครับ แล้วก็ยื่นให้พี่เขาไปย่างได้เลย แล้วตอนนี้ปลาหมึกผมก็อยู่บนเตาเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีการบากสักหน่อยหนึ่งนะ จะได้สุกง่ายขึ้น นะครับ ระหว่างนี้ก็รอไป หลังจากย่างสักพักนะครับ กลิ่นก็เริ่มมาครับ ค่อนข้างหอมทีเดียว แล้วก็ ตัวเนื้อหมึกก็จะเริ่มแข็งขึ้นนะครับ เพราะว่าเริ่มสุกแล้วนะครับ แอบขอส่องน้ำจิ้มเขาสักนิดนึงนะครับ โอ้โห แค่เห็นก็เปรี้ยวปาก ดูแล้วเนื้อแน่นๆเลยครับ หลังจากย่างมาเรียบร้อยนะครับ ทางคุณพี่เขาก็ หั่นให้นะครับ อันนี้ผมขอพิเศษเลยว่าไม่ต้องหั่นเล็กมาก ขอหั่นชิ้นใหญ่ๆเลยครับ ชอบแบบเต็มๆคำ หั่นเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เทใส่ถ้วยมาให้เลย ครับ ขอเต็มๆถ้วยเลยครับ มาครับ โอ้ย น่ากิน น่ากิน นี่ครับ มากันเต็มๆถ้วยแบบนี้เลยครับผม แล้วก็ราดน้ำจิ้มเข้าไปนะครับ น้ำจิ้มดูจะเป็นแบบ ใช้ตัวเครื่องเทศค่อนข้างเยอะนะครับ เนื้อของน้ำจิ้มค่อนข้างหนืดทีเดียว น่าจะเกาะกับตัว ปลาหมึกได้ดีนะครับ แล้วก็รสน่าจะจัดแน่นอนเท่าที่ดูนะครับ นี่ครับ เยิ้มๆเลยครับ แล้วหมึกย่างจากหมึกย่างแม่หอมก็เรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันนะครับ หมึกย่างถ้วยนี้ครับ ตัวน้ำจิ้มของที่นี่เนี่ยก็ ดูนะฮะ จะค่อนข้างหนืดแล้วก็เป็น เนื้อๆหน่อย เวลาคีบเนี่ยตัว น้ำจิ้มน่าจะติดไปกับเนื้อปลาหมึกได้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาลองกินกัน เราจะเริ่มจากไข่ปลาหมึกเลยครับ ของโปรด อันนี้คีบน้ำจิ้มมาติดกับไข่เลย มาติดกับเนื้อปลาหมึกได้เลยนะครับ บรรยากาศนะฮะ เอาดอเลยวันนี้ แค่เห็นก็เปรี้ยวปากแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องมากินกัน โห ถ้าคนชอบกินหมึกย่างนะครับ โอ้โห แนะนำครับผม ต้องติดใจแน่นอน นี่ครับ เราเตรียมมาชิ้นใหญ่ๆเลยครับ อันนี้ความชอบส่วนตัวครับ ชอบกินชิ้นใหญ่ๆ รู้สึกมัน เต็มปากเต็มคำดีครับ ชอบมากครับผม เน้นๆ นี่นะครับ ส่วนที่เป็นหนวดผมก็ชอบกินครับ ชิ้นใหญ่ๆนี่เพลินจริง อันนี้เป็นตัวปลาหมึกนะครับ ก็เป็นเนื้อๆเลยครับ หมดแล้วเรียบร้อยครับผม อร่อยมากครับ ถูกใจ นะครับ ก็ระหว่างที่รอร้าน Villa de Bear กลับมาเปิดใหม่นะฮะ ก็มาลองหมึกย่างแม่หอมกันได้นะครับ อยู่ที่ปากซอยราชพฤกษ์ซอย 5 นะครับ กับตรงหน้าร้าน Villa de Bear นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ มาลองกันดูนะครับ อร่อยมากครับผม ถ้าชอบคลิปแนะนำเมนูจากแดนแดก ฝากกดไลค์ Subscribe ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม